สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกันนะคะด้วยเมนูแซ่บๆ นั่นก็คือส้มตำนะคะ วันนี้อยากกินส้มตำมากๆเลย ก็เลยจัดส้มตำซั่วนะคะ ใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่หมูยอด้วย แล้วก็ใส่กุ้งลวกด้วยนะคะ กุ้งสดลวกนะคะ แต่ไม่ได้สดแบบดิบนะคะ อ่า วันนี้ ก็พาทุกคนมาแซ่บยามดึกนะคะ เอามายั่วๆแบบสั้นๆนะคะ แล้วก็มีลาบเห็ดด้วยนะคะที่จริงมีอีกเมนูหนึ่งนะคะ คือหิวแล้วก็เลยถ่ายมาประมาณนี้ นี่ ลาบเห็ดนะคะ แซ่บนัว สไตล์ลาบแบบ ไม่มีโปรตีน ใช่ไหม เออ ได้โปรตีนได้โปรตีนจากอะไรเนี่ย <laughs> น่ากินใช่ไหมคะเพื่อนๆ ยังไงวันนี้ค่ำคืนนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ มาแบบสั้นๆ มาเร็วไปเร็วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายเด้อ ไปกินแล้ว แวะมาทักทาย บ๊ายบาย